อ่าเราก็เก็บของกันแล้วนะคะ เราจะเตรียมตัวเดินทางเข้าเมืองนะคะ ไปเข้าเมืองที่กาญจนบุรี พาอุ๋งอุ๋งไปเที่ยวคาเฟ่กัน ดูซิคาเฟ่ที่เนี่ยเขาจะมีอะไรสวยๆ มีของกินอะไรอร่อยๆให้ น้องอุ๋งอุ๋งกินบ้างไหมนะ เราต้องไปลองดูนะคะ
ขากลับลงมาจากที่พักที่แพนะคะ เราก็ผ่านจุดบริเวณพักรถนะคะ ตรงหน้าน้ำตกไทรโยค มีร้านค้าขายของฝาก แล้วก็จะมีพวกขนมต่างๆนะคะ คือถ้าท่านใดนะคะสนใจแล้วก็อยากจะแวะเข้าไปนั่งถ่ายรูปวิวบรรยากาศน้ำตกนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมได้ค่ะ แต่ว่าเจ๊อ๋งนะคะบอกจะพาแม่หมาไปเที่ยวคาเฟ่ เราก็เลยต้องรีบขับรถกลับเข้ามาในเมืองก่อนนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีก็จะถึงอำเภอเมืองแล้วค่ะ
ตรงนี้เป็นที่ skywalk เหรอ
ใช่ใช่
เขาคือเขาจะมาเปิดใหม่หรือว่ายังไงคะ
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังกำลังจะเสร็จแล้ว
อ๋อกำลังจะเสร็จ อนาคตจะเป็น skywalk นะคะ อันนี้เป็นหมูสะเต๊ะเจ้าดังนะคะ
ด้านหน้าของร้านก๋วยเตี๋ยวโก๊ศักดิ์นะคะ เป็นจุด skywalk แห่งใหม่ จุดเช็คอินใหม่ของนักท่องเที่ยวเลยนะคะ และร้านอาหารที่แม่แนะนำวันนี้คือ ร้านโก๊ศักดิ์ก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าอร่อย ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ ต้อนรับอุ๋งอุ๋งต้อนรับพี่เตี๋ยว ใจดีมากๆเลยค่ะ แทนแทนแทน ตอนนี้นะคะเราก็มาโผล่ที่ Mulberry Mellow นะคะ เป็นร้านกาแฟเจ้าอร่อยบรรยากาศดี เราก็พาเด็กๆเข้าไปนั่งชิลนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ร่มรื่น แต่เอ๊ะ ดูแล้วน้องก๋วยเตี๋ยวคล้ายๆจะขอเจ๊อุ๋งแต่งงานเลยนะคะเนี่ย เป็นทริปสวีทจริงๆเลยค่ะ มาแต่ตัวตังก็ไม่จ่ายนะคะเด็กๆ นั่งไปไม่ทันไรนะคะ ฟ้าฝนก็ไล่จ้า ฟ้าจะผ่าเลยจ้า เราก็ต้องรีบเก็บสมบัติอันมีค่าของเราที่สุดในชีวิตนะคะ อันนี้คือ โอ้โห แฉะไปหมดแล้วค่ะ ไม่ไหวค่ะ หลังจากที่เราอิ่มมื้อกลางวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้เวลาไปเช็คอินเข้าที่พักกันนะคะ ที่พักที่นี่ชื่อพลอยรีสอร์ท อ่า เด็กๆก็ลงมาเช็คอินให้แม่ๆนะคะ ว้าว บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย สะอาดมากๆเลย เด็กๆชอบแม่ก็ชอบมากเลยค่ะ บริเวณหน้าห้องพักก็จะมีสนามหญ้าให้เด็กๆวิ่งเล่นนะคะ ส่วนภายในห้องพักเราเข้าไปดูกันค่ะ โอ้โห กว้างขวางสะอาด แล้วก็เป็นสไตล์โบทานิกนะคะ มีสวนต้นไม้ภายในห้องด้วย ห้องน้ำก็กว้างขวางสะอาดมากๆเลยค่ะ เจ๊อุ๋งบอกชอบมากๆเลยแม่ มาค่ะ เจ๊อุ๋งจะพาเดินชมบริเวณด้านในของรีสอร์ทนะคะ มีที่นั่งรับประทานอาหาร ว้าว สระว่ายน้ำติดกับวิวแม่น้ำแควด้วย มุมถ่ายรูปก็เยอะมากเลยค่ะ พอตกค่ำนะคะ เด็กๆก็พาพวกแม่ๆหมามารับประทานอาหารที่ร้านแอทชานชาลานะคะ คือจะอยู่ไม่ไกลจากที่พักเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ บรรยากาศด้านในนะคะ ก็ตกแต่งเป็นสไตล์สวนโอเอซิส เหมือนเราได้มาฟอกปอดสูดอากาศบริสุทธิ์กันเลย ดีตรงนี้นี่เอง สำหรับเมนูมื้อค่ำวันนี้นะคะ แนะนำต้มยำรวมมิตร ยำถั่วพูและปลาสองรสนะคะ มาตัดภาพมาที่เจ๊อุ๋งนิดนึงนะคะ นางกำลังเพลิดเพลินดื่มด่ำกับบรรยากาศอยู่เลยค่ะ แม่ก็เตรียมขนมขบเคี้ยวมาให้น้องด้วยนะคะ กินไปชมบรรยากาศไป เจ๊อุ๋งชอบสุดๆเลยแม่ ตอนนี้เราก็ยังพอจะเหลือเวลามานั่งทำมิวสิกนะคะ ก็รีบขับรถกลับไปที่พักนะคะ เพราะว่าท่าน้ำที่นี่คือค่อนข้างสวยมากเลย แม่ก็นั่งทำมิวสิก ฉันมารอเธออยู่ที่ท่าน้ำทุกวัน อ่าสวยเนาะสวยมาก อี พี นี้แม่เคที่นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่ต่างๆ ร้านอาหารและที่พัก Pet Friendly ของเรานะคะ อี พี นี้หมาพากินจริงๆเลยค่ะ กินกับกินและก็กิน หวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบและสามารถตามรอยรีวิวของรายการ Frenchy Story เราได้นะคะ ฝากติดตามเพจ Frenchy Story และกด Subscribe ของเราได้เลยค่ะ